สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถไถนาเดินตามนะครับ อันนี้ยุคที่ผมตั้งแต่ผมตัวเท่านี้นะครับ ก็ ผมก็ทันยุคนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นรถไถนานั่งขับกันแล้วนะครับ ในหมู่บ้านก็รถไถนาเดินตามก็มักจะจอดเป็นซากเป็นอะไรก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ ก็จะมีไว้สำหรับสูบ น้ำเข้านานะครับ ใช้เป็นมอเตอร์ตัวนี้ก็ไป พ่วงกับ เครื่องสูบน้ำนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับรถไถเยอะนะครับ ผมก็เคยไถนารถไถมาก่อนก็ พอ ไถได้นะครับ อันนี้ตัวกระบะพ่วงนะครับ กระบะพ่วงเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นโครงสยามเก้าสิบเก้านะครับ สภาพก็น่าจะเก่า หลายสิบปีแล้วนะครับ อันนี้ ยางหลังเป็นยางบิสโตนนะครับ ยางหลังยางบิสโตนน่าจะถอดมาจากรถกระบะนะครับ ตัวนี้น่าจะมีขายนะครับ อันนี้ประกอบเองนะครับ พวก ช่างแถวบ้านเขาประกอบกันเองนะครับ อันนี้ก็มีการยึดน็อตนะครับ ตัวกระบะ กระบะก็สร้างจากไม้เนื้อแข็งนะครับ อันนี้กระบะหลังนะครับ อันนี้โครงสร้างไม้นะครับ ก็คือสร้างเองภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าที่ไหนเขาสร้างตัวกระบะแบบนี้ขายนะครับ ก็จะมีเหล็กฉากนะครับ กันเวลาบรรทุกหนักมันกันมันบานออกนะครับ อันนี้ก็ มีการเอาแบบเทคโนโลยีของรถกระบะมาใส่นะครับ เป็นคอกนะครับ ไว้สำหรับบรรทุกข้าวบรรทุกได้เยอะขึ้นนะครับ ยางฝั่งนู้นเป็นยางบิดโตนนะครับ ยางฝั่งนี้เป็นยางกูดเยียนะครับ อันนี้ก็น่าจะถอดมาจากรถกระบะนะครับ ขนาดยางนะครับ หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ นะครับ อาร์ สิบสี่ ซี นะครับ ตัว C นี่คือน่าจะย่อมาจากพวก ยางที่ใช้สำหรับบรรทุกนะครับ อันนี้เรามาดูระบบเกียร์กันนะครับ เดี๋ยว ฝั่งนี้คือเป็นเบรกนะครับเบรกเบรกล้อเดียวนะครับ เวลาเลี้ยวเราจะใช้เบรกอันนี้นะครับ เบรก อันนี้ก็คือเบรกเบรกล้อฝั่งนี้นะครับอันนั้นก็เบรกล้อฝั่งนั้น พอเรากดเบรกอันนี้ แล้วล้อนี่เบรกล้ออีกข้างมันก็จะทำงานนะครับ มันก็จะทำให้มันเลี้ยวเลี้ยวไปทางนั้นนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เบรกฝั่งนู้นนะครับเรากำแล้วมันเบรกล้อนี้แล้วอีกล้อหนึ่งมันไม่เบรกมันก็จะ เลี้ยวไปทางนู้นนะครับ ส่วนเกียร์เกียร์มีอยู่สองเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งหนึ่งช้า เกียร์สองเร็วแล้วเกียร์ N เกียร์ว่างนะครับแล้วเกียร์ถอย พอ พอเราใส่เกียร์ปุ๊บเราก็ดึงอันนี้นะครับ ดึงมาเพื่อให้สายพานมันทำงานนะครับ เวลาเราเราไม่ดึงสายพานมันจะหย่อนนะครับอันนี้สายพานใส่เส้นเดียวนะครับเพราะว่า ใช้แค่ วิ่งธรรมดานะครับยังไม่ได้ใช้ไถนาถ้าใช้ไถนาต้องสองเส้นนะครับ อันนี้ก็ชุดเกียร์นะครับ เมื่อก่อนที่ผมเห็นก็ใช้อันนี้มัน น่าจะเป็นโครงของไทยนะครับไทยทำนะครับ บริษัทสยามเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นของสยามคูโบต้ามันตรงนี้มันจะผอมๆเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ลุงผมก็ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ แกก็ยังไถนาเดินตามอยู่นะครับทุกวันนี้ อันนี้เหมือนมันเคยรั่วมาก่อนนะครับเหมือนก็ซ่อมด้วย เอาอะไรมาทาก็ไม่รู้นะครับอุดตรงนี้ คูโบต้าดีเซล เครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับกัปตันมานี่ก่อนเร็ว จะให้สตาร์ทไหม มาถือก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว จับเล่นๆจับเฉยๆ จับอย่าอย่าจับหน้าจอเอา อย่าอย่า ถือถือเอ็งอย่าเขย่า อย่าเขย่าเด้อเราจะสตาร์ทให้ดู อย่าเอา มือบังกล้องอ้าว อันนี้ผมจะมา อันนี้ผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ
เราจะได้ตัวแล้วนะหนึ่ง
อันนี้ป้าผมไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับอันนี้แอบป้า ขับรถเล่น เดี๋ยวต้องเอาถ่ายให้ออสเนาะ อันนี้ต้องเร่งเหรอ เอ็งอย่าเขย่ากล้องเดี๋ยวคนดูสั่น ตรงตรงนี้คือต้องต้องดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นเวลาจะสตาร์ทต้องดึงขึ้น พอเวลาหมุนได้ความเร็วเราก็ปล่อยลง เอา
ได้แล้วเดี๋ยวไป
อันนี้ก็ กัปตันเอง มาเอาไม้ก่อน เฮ้ย
ทำ
หลานกำลังอยากนั่งรถนะครับ อันนี้ ถือดีๆเด้ออย่าอย่าไปกดปุ่ม อ้าวเดี๋ยวนะ อันนี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ หลานดีใจมากเลยครับได้นั่งรถไถนี่ดีใจกว่าได้นั่งรถเก๋ง ขั้นตอนแรกก็ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ดึงอันนี้นะครับดึง แล้วสายพานมันก็จะ อันนี้เกียร์ถอยนะครับถอยกลับคืนนะครับ เกียร์ถอยจะลูดหน่อยนะครับ เอาถือ
อันนี้
ถือถ่าย
เอ้ย